คุณคนดี มีเกรดดูแล ขอบเขต นคร ไม่ให้อโยธยาเดือดร้อน ทั่วทุกนคร มีค่า ผมมีหน้าที่ต้องทำดูแล ความเรียบร้อย มันทำความดี ไม่มีปลมด้อยเพราะผมนั้นคอย รักษา ข้าราชการทหารกล้า รักไทยราชา ปกเกตเฝ้า คอยพิทักษ์ รักษาประเทศไม่เคยก่อเหตุ ปัญหา ไม่คิดประทุษ รักยุติธรรม ผดุง สยามยืนยง เรียใจ แข่งขัน มั่นคง รับใช้ ผู้ชง ราชา
ทหารคนซื่อใจกล้าเข้ามารักษาเมืองด่าน ปกป้องแผ่นดิน ถิ่นกันดารผมเป็นทหารแนวหน้า ชีวิตที่มียอมพลีถวายให้องค์เจ้าชาย ราชา
หนูเป็นลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่ที่อาภะฝั่งทนหนูเป็นลิเก คนจน บ้านอยู่ฝั่งทน ตา แต่ด้วยดี มีดีเด็ด ต้องต่อลาบนะเพชรนะจ๊ะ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 
แหมลูกคอจริงๆ
ขอบคุณครับมีเสียงปรบมือมอบให้ครับ
เนเกีย ถามจริงนะเวลาลำทำไมต้องทำงี้วะ
เรียกไม่ยก
เรียกแม่ยก แล้วมายังอะแม่ยกเนี่ย
ยังไม่มาเลย
ตอนนี้ดังใหญ่แล้วใช่ไหมออกรายการอะไรบ้างนะ
จอจี้
ออกรายการจ้อจี้ออกมาอีกครั้งแล้วอะ
4 ครั้ง
ออกมา4 ครั้งถามจริงนะถ้ามึงดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่มึงจะออกกับสอนรามเปล่าวะ
หนูไปตั้งแต่เปียงแรกนะ
เดี๋ยวนี้เป็นมีกิจการร้านสเต็กด้วยนี่โนเกียใช่ไหม
จะคบไม่ได้สักไง คบได้เด้อให้
ใช่
โนเกียสเต็กอร่อยป่ะ
อร่อย
แล้วถ้าใส่ซอสอ่ะ
อร่อย
เอาอร่อยเหมือนกันเอาช็อต <laughs> ทุกวันนี้เราทั้งหมด รับใช้องค์พระเหนือหัว
ครับพี่
คอยดูแลตรวจตาอาณาเขตภายในเมืองหน้าด่านแห่งนี้
ก็ใช่นะสิเพื่อน
ก็หวังจะ
เราเป็นยังไงบ้างฮะ
เพื่อนนั่นแหละ เดี๋ยวก่อน พวกท่านเป็นใครกัน
นี่คือกองทัพจากฮงเสาดีต้องการผ่านเมืองด่านเข้าสู่เมืองหลวงหากใครรักตัวควรตายหลีกทางกูไปซะ
ถ้าคิดจะผ่านเมืองด่านเข้าสู่เมืองหลวงแล้วก็ ข้ามศพเราทหารหารพวกข้าไปก่อนเถิดฆ่ามัน จัดการให้หมด
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ปกป้องรักษาเมืองหน้าด่านเข้าไว้ อย่าให้ได้เข้าสู่เมืองหลวงจนได้
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณครับเมรวันก้อยกับ น้องแชมป์นะครับ